สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมซื้อมานะครับ วันนั้นผมให้ดูมีอยู่แปดคันนะครับที่ผมลงคลิปเสร็จหมดแล้วครับไม่มีสักคันครับแกะหมดเลย ครับให้พนักงานแกะถอดเครื่องครับหมด นี่ครับถอดแล้วครับผมจะพามาดู นี่ครับ แกะแยกเครื่อง นี่ครับ แปดคัน หกเจ็ดคันนะครับ นี่ครับ แกะหมดเลยครับ เศษเหล็ก นี่ครับ นี่ซื้อเป็นเศษเหล็กครับ นี่ครับ โลโลผมไปขายแล้วครับโลโล ไปส่งวันนี้ครับโลโล นี่ครับ แกะก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกครับโลโลยังไงก็สู้ทองแดงไม่ได้ครับนี่ครับ อันนี้โลโลผมยังไม่แกะครับนะครับ แต่เลือกไม่ได้ครับถ้าจำเป็นถ้าได้กำไรนิดหน่อย ผมก็ซื้อครับ นี่ครับ
นี่เครื่องเว็บ
ใช่
อืมนอนปาก
อันนี้เครื่องเวฟครับ นี่ครับเอาในกระสอบเลย ซุ่มในกระสอบนี่
มาเอาไปน้ำเหมือนได้ขายเลย
บ่
อืม
มีอะไรไม่เก็บไว้พ่อตาใส่ได้บ่
อืม
เครื่องเวฟ
บ่มี นี่แต่ตัวหมุน
อืม
ยังเก่งกับจานไฟเห็นนะ จานไฟของมัน
จานไฟ
ปาก
บ่ใส่จานไฟสปา
มันดิ
ดำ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 นี่
อืม
ใช่ได้อยู่บ่
ได้
บ่
มันอยู่ในมันเครื่องเนาะก็
บ่อืม
ไฟปาก
มีจานไฟครับจานไฟสปาร์ค ถามพนักงานว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ จานไฟสปาร์คติดโลโลนี่ครับอืมครับอืม โลโลมีเนียมอลูมิเนียมเครื่อง นี่ครับ
หล่อเวียบก็ อยู่สิใส่กันไว้ บ่มีเป็นตัวเป็นตาเอา
ไม่มี อะไรที่ขายได้เลยครับแกะอย่างเดียวครับ นะครับ
แต่พ่อใหญ่น่ะมาเอาบ่เวียบยังได้บ่ขาดเลยเนาะ
ว้าว
ขออันโอ้ยหม้องนี้บ่มีหยังเลยเนาะเป็นพลาอันพลาสติกแข็งหมดเลย หม้องนี้โฟมหน่อยนึง อืม
รุ่นนี้แกะยากมากเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ แกะยากตรงไหนรู้ไหมครับ พี่น้อง ตรงนี้เลยครับ มันเป็น นี่ครับ มันเป็นหัว
แช็ค
แฉกนะครับ ใช้เครื่องควงแฉกไม่ออกนะครับ ออกยากมากต้องสกัดนะครับ ต้องเอาหินเจียผ่าเป็นร่อง นะครับ ร่องกากบาทร่องอะไรก็สกัดออกนะครับโอ้โห นี่ครับเละตุ้มเป๊ะเลยครับ เครื่องนี่ครับ คันยากมากนะครับ ผมอยากซื้อถูกๆครับ แต่คนขายก็ไม่อยาก ขายถูก นะครับเราไม่รู้ครับ ขี่มาผมว่ารถคันนี้สามสิบปีสี่สิบปี ขี่จนคุ้มแล้วยังขายแพงอีกครับ ไม่อยากไม่คุ้มเลยครับ ขายแพงๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบแกะง่าย ๆนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับน็อต เบอร์แปด เบอร์แปดแกะง่ายครับนี่ครับเบอร์แปดเห็นไหมครับเบอร์แปด เอาบล็อกคันนะครับง่ายนะครับ แบบนี้ง่ายนะครับ โมไซค์ครับโมไซค์ เก่าๆนะครับ ทองแดงไม่ค่อยเยอะครับมีแต่โลโลครับ แต่ถ้าแกะดีๆก็ได้น้ำหนักครับ โลโล นี่ครับ โชบผมก็ตัดเสร็จแล้วครับนี่เหลือแต่เครื่องตัดหญ้า ยังไม่แกะนะครับ ตัดหญ้าครับ พาเดินดูของผมนะครับ คนว่างงาน ทำได้ครับ นะครับ ทุ่น อยากให้ออกก็ต้องเผาไฟนะครับ บางอันไม่ต้องเผาก็ได้ครับแกะง่าย แต่ก็เป็นบางอันนะครับ อันนี้บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ครับยังไม่แกะยังไม่แยกครับต้อง แยกนะครับ ครับ นี่พัดลมครับ พัดลมโลโลเยอะมากเลยครับโลโลนี่ครับ วันนั้นมี ลูกค้าโทรมาหาผมนะครับ เขาว่าเขาอยากขาย นี่ครับแบบนี้ เขาอยากได้สี่สิบห้าบาท ซื้อไปเอาอะไรครับ มีแต่โลโล ล้วนๆเลยครับ นี่ครับผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ นี่ครับโลโลโลนะครับนี่ครับเยอะมากโอ้โห โลโลครับ ใช้หมดเลยครับนี่นี่นี่ที่เป็นเหล็กนี่ครับนี่ครับใช่หมดเลยสี่สิบบาทซื้อมาชั่งกิโล อันหนึ่ง ได้โลเดียวไม่ถึงโลคุ้มไหมครับสี่สิบบาท ไม่คุ้มนะครับ ซื้อว่าซื้อพัดลมนะครับ พัดลม มีแบบนี้ สิบ สิบตัวนะครับ นี่ครับแล้วก็มี มีแบบนี้ทองแดง อีกประมาณ สิบตัวแล้วก็แบบนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งอย่างละครึ่ง มานั่งแกะกว่าจะแกะได้ มามาชั่งมาลองมาชั่งกิโลดูนะครับว่าคุ้มไหมสำหรับผมว่าไม่คุ้มนะครับ ต้องแบบมิเนียมเนี่ยห้าตัวนะครับเออแล้วก็เป็นทองแดง สักประมาณ เออ สิบห้า เครื่องแบบเนี้ยคุ้มอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นมิเนียม นี่โอ้โห แต่ถ้าเป็นทองแดงแบบนี้ เอาออกยากอีกครับทองแดงพัดลมมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ ไม่คุ้มเลยครับนี่ครับดูไว้ครับ ใครจะแกะดูคลิปวิดีโอผมไว้ครับ ครับเป็นประสบการณ์นี่ครับเห็นไหมครับ ไม่คุ้มอืม พัดลมไม่ใช่ว่าทองแดงจะเยอะถูกตัวอันนี้ก็ไม่คุ้ม ทองแดงนิดเดียวครับเห็นไหมครับนิดเดียว นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเยอะก็มีทั้งอลูมิเนียมและทองแต่ผมซื้อมาไม่แพงครับ อันนี้ผมซื้อมาตัวละ สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ ที่เป็นมิเนียมเนี่ย ที่เหลือก็ผมซื้อมาตัวละสามสิบบาทครับ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าผมจะซื้อสี่สิบห้าบาทโอ้โหกองท่วมหัวนะครับ เยอะมากนะถ้าผมจะซื้อมา เพราะว่าผมก็เลยเลือก เอา แกะรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะครับงาน มิเนียมรถมอเตอร์ไซค์โลโลนี่ครับ นี่ครับดีกว่าผมไปซื้อ เครื่องซักผ้า แบบเป็นมิเนียมครับ มิเนียมเขาอยากขาย เครื่องละสี่ร้อย ผมก็ให้พี่น้องดูนะครับเครื่องละสี่ร้อยแบบไหน นี่เลยครับ สี่ร้อย อย่างนี้ครับซื้อมาขายอะไรครับพลาสติกก็ถูก ทองแดงก็ไม่มีครับมีแต่โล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 นะครับ จำชื่อไว้นะครับโลโล จำขึ้นใจเลยครับใครซื้อของเก่า โลโลนะครับ